มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดเพลิงลุกไหม้ในหมู่บ้านฝั่งหมู่บ้านมอญสังขบุรี เสียหายกว่า 30 ล้าน กลางดึกของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อเวลา 22:30 น.ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ ห้องแถว ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าสินค้าของฝาก เกิดเหตุไฟไหม้ร้านค้าบริเวณซอยสะพานไม้ อุตตมานุสรณ์ 2 อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่เทศบาลวังกะ และใกล้เคียงระดม รถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดเพลิงกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด เบื้องต้นเพลิงได้ลุกไหม้ไปจำนวน 6 คูหา ซึ่งเพลิงที่ลุกไหม้เป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าของฝาก เช่นขนมขบเคี้ยวแล้วก็จำพวกอัญมณีอื่นๆ ซึ่งจุดที่เกิดเพลิงไหม้นั้นเป็นห้องแถวเก่าทั้งหมดได้ปลูกสร้างด้วยไม้มานานอายุเกิน 50 ปีค่ะ แล้วก็ได้มีการดัดแปลงเป็นอาคารร้านค้า ประกอบกับในช่วงนี้สภาพอากาศแห้งจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี และโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ สำหรับต้นเพลิงมาจากเสาไฟฟ้าที่เกิดการช็อตจนเป็นเปลวลูกไฟร่วงลงมาใส่ร้านค้าเสื้อผ้าก่อนที่จะลุกลามออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ เบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร ในเวลาต่อมาเทศบาลตำบลวังกะ โดยนายวิจารณ์ กุลชนะรัตน์นำรถดับเพลิงจำนวน 2 คัน มาดับเพลิง ได้บัญชาการสกัดเพลิงด้วยตนเอง โดยใช้เวลานานกว่า 30 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางขึ้นไปตรวจสอบ ร่วมกับทางไฟฟ้า จึงจะทราบว่าสาเหตุเพลิงลุกไหม้มาจากสาเหตุใด ส่วนค่าเสียหายเบื้องต้นประมาณ 10 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ